แต่ตรงๆต้องมีการแบบเดินแบบด้วย
โอ้ผมต้องเดินแบบด้วย
เดินแบบสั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 บใหม่ๆจ้ะแม่พร้อมไหม
โอ้โห ผมจะทำได้เหรอครับ
ขอเสียงยืนยันด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่าสูตรใหม่นี้หอมกาแฟคั่วบดอร่อยขึ้นกลมกล่อมขึ้นจริงไหม
โอ้ยเบามากเลยครับพี่ดาด้าผมขออีกรอบได้ไหมจริงไม่จริง โอ้จริงไม่จริง ก็เหมือนหาเสียงเหมือนกัน
นี่ไงเขายืนยันแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตอนที่บอกว่าตอนตรงๆอุ้มมากเลยตอนตรงๆอุ้มแล้วบอกว่าฉันชนะ
ผมขอพูดไปก่อนนะครับที่สามคน คนที่สี่ ผมจะทำยังไงดีฮะ นี่แหละกาแฟเมื่อกี้
เอาไปเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะแป๊บเดียวค่ะ
ได้เลย ผมผมด้วยเลยแหละ
ขึ้นรถ
ต้องหนักเจ็ดวันแล้วทำงาน
พี่ตรง
โอ้โห
พาน้องเบสไปกินข้าว
ได้โอ้โห
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปเจอกัน
ครับบ๊ายบาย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 ครับบอกไว้เจอกันไว้เจอกัน
เสื้อพี่ตรงหรือเสื้อกองถ่าย
เฮ้ยเสื้ออีกตัวหนึ่งผมอยู่ไหน
สวย
ใครจะเอาตัวนี้ใครจะเอา มีใครยังไม่ได้ไหมมีใครยังไม่ได้ไหม
หนูยังหนูยังหนูยัง
อะไรนะ
เป็นแฟนคลับผู้ชายคนเดียว
มันมันพี่จอยพี่จอยพี่จอยตัดสินใจพี่จอยตัดสินใจ
บ๊ายบายพี่ตรง
โอเค ตรงไปครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายแม่รัวค่ะแม่รัวเลยบ๊ายบาย
โอ้โห ทำไมสั่งเยอะงี้ ใครสั่งเนี่ย หนูสั่งเยอะ
มีคนเลี้ยงอ่ะ
อะไรนะ
มีคนเลี้ยง
ใครเลี้ยง ทำไมหนูสั่งเยอะ
เพราะหนูหิวนี่
สภาพ
ฟิลเตอร์นี้สวยอ่ะ
หืม
เอามาจากไหนทำไมหนูไม่มี
เราพี่แล้วไงหนูก็จะก๊อปจากพี่ไปใช่ไหม
ดูชุดคู่ด้วยแฟนแฟนแฟนจริงแฟนจริง
เยอะมากอ่ะหนูสั่ง
หนูกินหมดอยู่แล้ว
มั่นใจ จะไม่ได้หอบกลับ เยอะมาก